กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับปอนนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อหน้าปอนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับปอนมีเมนูที่บอกได้เลยนะครับว่าอร่อยและก็เด็ดมากๆนั่นเองนะครับผมซึ่งเมนูในวันนี้นะฮะเราจะประกอบไปด้วยวัตถุดิบหลักนะฮะก็คือมกรากุมภามีนาเมษานั่นเองนะครับผม โอ้โหหาสงัดกันเลยนะฮะวัตถุดิบของเรานะฮะก็คือหัวปลีนั่นเองนะครับผมซึ่งเมนูหัวปลีในวันนี้นะครับที่เราจะมาทำนะฮะจะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้นอกจากเมนูนี้เลยนะฮะยำหัวปลีเนื้อย่างนั่นเองครับผม แค่ได้ยินก็น้ำลายสอแล้วใช่ไหมฮะยำหัวปลีนะฮะที่มีรสชาติจัดจ้านแซ่บนะฮะเจอกับเนื้อย่างที่มีกลิ่นหอมนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้นะฮะเมนูนี้เด็ดแน่นอนครับผมและนอกเหนือจากวัตถุดิบหลักอย่างหัวปลีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบอื่นๆนะครับผมที่เป็นส่วนผสมในวันนี้เลยครับ และแน่นอนครับว่ายำหัวปลีเนื้อย่างวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ หัวปอนั่นเองนะฮะไม่ใช่นะหัวปลีนั่นเองนะครับผมและต่อมานะครับก็คือ Supreme Beef เนื้อวัวเสือร้องไห้สไลซ์เนื้อเสือร้องไห้เกรดพรีเมียมอย่างดีซึ่งเขาสไลด์มาให้แล้วนะครับแกะใช้งานได้เลยทันทีสะดวกมากๆเลยโดยที่วันนี้นะครับเราจะไม่ทำการปรุงอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะเนื่องจากว่าตัวเนื้อเขามีความหอมความอร่อยอยู่แล้วใครนะที่อยากเพิ่มรสชาตินะฮะและเพิ่มความหอมของเนื้อนะครับเราก็สามารถเอาไปหมักกับเกลือพริกไทยและน้ำมันมะกอกก่อนนำไปย่างได้นะครับและอย่างที่เห็นนะฮะวัตถุดิบของเราทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับว่าอาจจะดูเยอะนะฮะแต่ว่าทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Lotus นั่นเองนะครับผมเพราะว่าไปที่เดียวสามารถหาซื้อได้ครบจบภายในที่เดียวเลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดการตัวหัวปลีของเรากันเลยดีกว่านะครับผมโดยที่เราจะเริ่มจากการปอกเขาออกสักประมาณ สองสาม กลีบนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปย่างบนเตาถ่าน หลังจากที่เราเตรียมหัวปลีเสร็จนะครับผมเดี๋ยวปอนจะเตรียมในส่วนของเนื้อด้วยเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้นำเนื้อออกไปย่างพร้อมกับตัวหัวปลีเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ไปไปย่างเลยดีกว่า เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหัวปลีที่เรานำไปย่างนะฮะจริงๆกึ่งเผาเลยด้วยซ้ำแล้วก็ตัวเนื้อย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากหัวปลีกันก่อนเราจะปอกตัวที่เขาไหม้ออกนะฮะ เราก็ปอกประมาณนี้นะครับคือจริงๆวิธีการย่างตัวหัวปลีนะฮะเราจะย่างให้เขา มีความคล้ำข้างนอกนะจริงๆคล้ายๆกับตัวมะเขือยาวครับผมหรือว่าย่างตัวพริกหนุ่มเวลาเราจะไปทำตัวน้ำพริกอะไรเงี้ยเราย่างให้เขาดำข้างนอกแล้วเราปอกเขาออกแล้วเราก็จะใช้แค่ข้างในเนาะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยได้กลิ่นความหอมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราปอกถึงประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะทำการหั่น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับตัวหัวปลีของเรานะฮะที่ทำการทั้งเอาไปย่างนะครับผมแล้วก็ทำการซอยให้เขาจนเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำตัวน้ำยำกันต่อเลยดีกว่าเราจะเริ่มจากใส่ตัวพริกขี้หนูนะครับใส่ตัวน้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ไปเลย มะขามเปียก พริกเผานะครับ คนให้เขาเข้ากันสักนิดนึงก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวมะนาวกันนะครับแต่เราไม่ต้องใส่ตัวมะนาวเยอะนะครับเพราะว่าเราได้ใส่มะขามเปียกซึ่งมีความเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ คนนะครับผมให้เข้ากันนะครับแล้วเราจะใส่ตัว หัวปลีลงไป หอมนะครับผม ตะไคร้ซอยนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับผม หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วเนาะเราจะใส่ตัวเนื้อ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตกแต่งข้างหน้านิดหน่อย ตอนนี้นะครับยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดจานกันเลยดีกว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่ายำหัวปลีเนื้อย่างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวปอนขอลองชิมก่อนเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนนี้น้ำลายสอมากเลยนะครับผมเพราะว่ากลิ่นของเขานะช่างยั่วยวนเหลือเกินมาชิมกันเลย บอกได้เลยนะครับว่ารสชาตินี่ครับมีความแซ่บมีความจัดจ้านนะครับผม น้ำยำรสแซ่บนะครับผมเข้ากับตัวหัวปลีที่มีความกรอบความชุ่มฉ่ำด้วยตัวน้ำยำเนาะทานคู่กับ Supreme Beef เนื้อวัวเสือร้องไห้สไลซ์ย่างนะครับผมเข้ากันสุดๆเสริมรสชาติให้จานนี้นะครับมีความอร่อยลงตัวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเนื้อย่างมีความหอมมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าจานนี้นะครับผมรสชาตินะครับมีความเปรี้ยวเผ็ดนะครับของน้ำยำคลุกเคล้ากับตัว หัวปลีนะฮะที่มีความกรุบกรอบ Supreme Beef เนื้อวัวเสือร้องไห้สไลซ์ย่างนะครับมีความหอมสุดๆไปเลยครับผมตัวหัวปลีนะครับมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยนะครับผมทั้งบำรุงเลือดป้องกันโลหิตจางลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบในร่างกายรักษาโรคกระเพาะที่สำคัญนะครับยังช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมในหญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่หลังคลอดอีกด้วยนะครับใครนะครับที่อยากทำตามปอนนะครับสำหรับเมนูนี้เนาะก็สามารถไปที่ Lotus นะครับผมเพราะเขามีทั้งเครื่องปรุงนะครับเนื้อ Supreme Beef นะครับผมที่มีคุณภาพหอมอร่อยนะก็สามารถไปครบจบได้ในที่เดียวเลยครับผมตอนนี้นะครับปอนต้องขอตัวนะฮะไปจัดการเจ้ายำหัวปลีเนื้อย่างก่อนนะครับผมเพราะว่ากลิ่นมันช่างยั่วยวนนะครับบอกเลยครับเมนูนี้นะครับไม่แบ่งใครทานแน่นอนแล้วเดี๋ยวมาเจอปอนกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันเลยนะครับปอนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ